สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะนี่ค่ะวันนี้ครับ เพื่อนๆคะ นี่เห็นอะไรไหมนี่ก็คือยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆยำมะม่วง วันนี้เราจะทำยำมะม่วง ทานกับ ปลาทอดนะคะนี่ค่ะยำมะม่วง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ ก็จะ มีมะม่วงมีพริกมีน้ำเชื่อมแล้วก็ผักชี แล้วก็หอมแดงน้ำปลามะนาวค่ะ เพราะว่ามะม่วงที่นี่ ก็จะไม่ค่อย เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็น ปลานะคะปลาทอดทอดแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลา โดราโดนะคะโดราโดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะ นำปลา ไปทำความสะอาดมาปั้งนะคะแล้วก็ เราก็จะ นำไปทอดนะคะ ปุยจะไม่ได้ใส่เกลือก่อนนะคะแต่ว่าตอนทอดปุยคือใส่เกลือลงไปใน น้ำมันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ ปลามัน ติดกระทะหรือกระเด็นกระดอนประมาณนี้แต่ว่าก็กระเด็นอยู่ดีนะคะ ก็ เราก็ทอดไปนะคะ ทอดจนมัน เหลืองแต่นี่ออกจะดูไม่ไหม้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือ น้ำยำของเราก็หรือยำมะม่วงนั่นเองนะคะที่ ปุยได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบรสชาติไหนนะคะเปรี้ยวหวาน หรือว่าเค็มนะคะก็ตามอัธยาศัยเลยค่ะใครชอบรสชาติไหนก็ไปทำกันนะคะส่วนปุยก็ถ้าเป็นประเภทนี้ก็จะ เปรี้ยว อมหวานนะคะแล้วก็จะ ก็กลมกล่อมอะค่ะรสชาตินะคะแล้วแต่ใครจะชอบยังไงนะคะ ก็ลองไปทำ ทานกันดูนะคะว่า เป็นเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนเวลาเราเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เอาปลาวางลงแล้วก็ เอามะม่วงเนี่ย ไปราดนะคะยำมะม่วงไปราดข้างบนแล้วเราก็จะ โรยด้วย มะม่วงหิมพานต์หรือแคชชิวนั่นเองนะคะ มันก็จะดูน่ากินไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เมนูนี้ปุ้ยก็ ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ ใช้เวลาคิดไม่นานก็ เลยออกมาเป็น เมนูนี้นะคะยำมะม่วงปลาทอดนี่ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะเพื่อนๆก็ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆถ้าอยากทานก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ยิ่งบ้านเราน่ะมะม่วงตอนนี้ก็หา ง่ายกว่าที่นี่เยอะที่นี่ก็จะเป็นมะม่วงมันมะม่วงที่ใกล้สุกแล้วนะคะ แต่ปุยไปเจอเป็นยังเขียวๆอยู่แต่ว่ามันก็ เอาได้แต่ ข้างบนมันนะคะ ส่วน ลึกๆลงไปก็จะเป็นสุกไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ยำมะม่วงปลาทอดของปุยในคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ